แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวบอยขออนุญาตเล่าเรื่องความรู้สึกของบอยที่มีต่อแอนนะครับ บอยได้มีโอกาส คุยกับแอนประมาณ เจ็ดถึงแปด ปี ในช่วงนั้นในฐานะพี่น้องที่เรารู้สึกชื่นชมว่า สวยแล้วก็เสียงดีแล้วก็ มีครั้งหนึ่งที่ เราได้มีโอกาสได้ร่วมงานกันแต่ว่า จริงๆแล้วเราอยู่คนละวงครับแต่มีโอกาสได้ร่วมงานกันบ่อยมาก ผมรู้สึกถูกชะตา แล้วก็รู้สึกเหมือนเขาคือคนที่ สนิทอีกคนหนึ่งทั้งๆที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสคุยกันแต่มันมาจากเซนส์แล้วก็ความรู้สึกครับ
ค่ะ
พอวันหนึ่ง ผมรู้สึกว่า ผมก็แอบพูดใน หลายรายการแล้วก็ในหลายโอกาสที่ได้เจอเพื่อนๆศิลปินว่า บางคนอาจจะแซวว่า ผมจะ มีเมียหรือเปล่าหรือจะแต่งงานไหม ทำวงแล้วก็ทำ อะไรต่างๆมากมายอะไรประมาณนี้ผมก็จะตอบไป บอกว่าถ้าได้แต่งงานกับแอนอรดีผมก็จะ ผมจะแต่งงานกับแอนอรดีเท่านั้น หลายคนก็อาจจะมองว่า ผมพูดเล่น แต่จริงๆแล้วผมพูดจริงนะครับ ซึ่งในความรู้สึกลึกๆของผมก็ คิดอยู่แล้วว่ามันคงเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
พอวันหนึ่งเราได้มีโอกาสใกล้ชิดกันมากขึ้นแฟนคลับ ที่สนับสนุนเห็นพวกเรายืนคู่กันเวลาแสดง แล้วมันทำให้เราได้มีโอกาสเจอกันบ่อยขึ้น แล้วมีโอกาสได้เปิดใจ แล้วก็ได้ ขอ แอนอรดีคนนี้เป็นแฟนครับ ผมคิดอยู่เสมอว่า ผมคงไม่มีโอกาสมีคู่ชีวิตหรือมีแฟนเพราะว่าสิ่งที่ผมยืนอยู่ ความรับผิดชอบและภาระต่างๆแทบจะไม่มีเวลาส่วนตัวที่จะมีใคร ที่จะยอมรับในจุดนี้ได้ แต่พอวันหนึ่งผมได้ลองคุยกับแอนอรดีในวันนั้นผมก็ยัง ไม่มีความมั่นใจ หลายครั้งที่ผมรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้พร้อมเคียงข้างผมเสมอ แต่ผมขออนุญาตเล่าหนึ่งครั้งที่มัน ผมรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้คือคนที่ใช่นะครับ มีวันหนึ่งไปแสดงที่ อำเภอโกสุมพิสัยงานของพี่สาวของผมพี่แดงพรทิตานะครับ
ค่ะ
จัดงานและทีนี้วันนั้นวงเราเจอลมพายุ พัดเวทีเกือบจะล้ม ผมก็ วิ่งไปดูงานดูลูกน้องแล้วก็ ดึงเวที ในขณะที่ลมแรงแล้วก็เสี่ยงกับอันตรายมาก แอนก็ นั่ง อยู่ข้างๆเวทีจะล้มผมวิ่งไปจับเวที เราต่อสู้กับลมพายุตรงนั้นเกือบหนึ่งชั่วโมงครับ ประมาณสี่ทุ่ม ผมก็ยังเห็นแอนอรดีนั่งอยู่ตรงนั้นอยู่ แล้วผมก็ พอพายุมันผ่านพ้นไปผมก็ ถามอรดีว่า กินข้าวหรือยัง เขาก็เลยบอกว่ายังรอพี่อยู่
ยังไง แล้วยังไงต่อคะ
วันนั้นผมก็ คือลึกๆในใจผมก็คิดว่าคนนี้คือ คนที่ใช่สำหรับผมที่เขาจะเข้ามาอยู่ใน วงจรชีวิต ที่ผมต้อง ดูแล ลูกน้อง สามร้อย กว่าชีวิตแล้วก็ ทุกๆอย่างทั้ง อุปกรณ์ ที่เราต้องเดินสายทำงานทุกวัน ซึ่งมัน ถ้าคนอื่นมองเข้ามาก็คงมองไม่เห็นความสุข
ค่ะ
แต่คนนี้เขาเลือก ที่จะอยู่ข้างๆผมในสิ่งที่ผมเป็น และเหนือสิ่งอื่นใดที่ผมมองเห็นผู้หญิงคนนี้นอกจากความสวย ความน่ารักความสามารถที่เขาครบทุกอย่าง ก็คือความกตัญญู เขาเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ ต่อสู้เพื่อครอบครัว ทั้งครอบครัวของคุณแม่ และครอบครัวของคุณพ่อ เขาพยายามที่จะให้คนอื่น และบุพการีผู้มีพระคุณของเขามีความสุขที่สุด ในบางครั้ง คนอื่นอาจจะมองไม่เห็น แต่บางทีเวลาเรา อยู่ด้วยกัน ผมก็แอบสงสาร คือเขาไม่เคยเอ่ยปากมาเลยว่าเขาเหนื่อย
ค่ะ
หรือเขาไม่อยากทำ
ค่ะ
เขาทำทุกอย่าง และเขาก็กตัญญูกับครอบครัวของเขา และผมได้มีโอกาสพาเขาไปที่บ้านของผม เขาก็ ทำดีแล้วก็ดูแล แม่และยายซึ่งเป็นหัวใจของผม
ค่ะ
เขาดูแลดีมากครับครับ
ค่ะ ปรบมือดังๆให้กับความดูแลจน